ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ 31 มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เลือกตั้งกับม หนึ่งหนึ่งสอง เงียบไปพักหนึ่ง วันนี้มาอีกแล้วกับการท้าทายม หนึ่งหนึ่งสอง การที่พรรคการเมืองจะนำประเด็นการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง มาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งสามารถทำได้ครับ เพราะไม่มีบทบัญญัติไหนระบุว่า ห้ามแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง แต่การแก้หรือไม่แก้มันอยู่ที่เจตนา ถ้าหากมีเจตนาแก้ไขเพื่อป้องกันมิให้นำม หนึ่งหนึ่งสอง ไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองก็ควรสนับสนุนให้มีการแก้ไข หากมีเจตนาแก้เพื่อให้สามารถโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ง่ายขึ้นแบบนี้ก็ไม่ควรแก้ แล้วลองย้อนกลับไปดูพฤติกรรมของนักการเมืองพรรคการเมืองกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ต้องการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง สิครับ เจตนาของพวกนี้คืออะไร ก่อนนี้ทั้งพูดทั้งเขียนออกสื่อแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนต้องการยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ใช่แก้ไข ใกล้วันเลือกตั้งกลับบอกว่าแก้ไขไม่ใช่ยกเลิก จากเหตุการณ์มือสกปรกพ่นสีสเปรย์ใส่กำแพงรั้วพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา บรรดาสาวกสามนิ้วต่างพากันชื่นชม มีนักการเมืองอยู่คนหนึ่งจากพรรคก้าวไกล คราวนี้ไม่ขอลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ก็ยังเคลื่อนไหวไปช่วยพรรคหาเสียงทั่วประเทศ ชื่นชมยินดีกับการกระทำของมือสกปรกรายนี้ อมรัตน์ โชคปมิตติกุล โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเห็นเรื่องนี้ต่อเนื่อง มีพื้นที่ให้พวกเขาพูดอย่างปลอดภัยสิ จะได้ไม่ไปขีดเขียนกำแพง แฮชแท็กยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง คงไม่มีใครนัดชุมนุมประท้วงในทุ่งนา หรือขีดเขียนประท้วงในตรอกซอกซอย เพราะเขาต้องการสร้าง Impact สร้างแรงกระเพื่อมในสังคม กราฟฟิตี้คืออาวุธที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่อย่างของคนที่ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว อันนี้ทำกำแพงสกปรก สร้างความเสียหายให้โบราณสถานหรือเปล่า จุดเทียนจนมีรอยเทียนไหม้โดยรอบกำแพงวัดพระแก้ว หญ้าไม่ตาย น้ำตาเทียนเต็มฟุตบาท โบราณสถานอนุสาวรีย์ปราบกบฏที่วงเวียนหลักสี่หายไปทั้งโบราณสถานเงียบกริบ พ่นสีกำแพงวัดดิ้นกันใหญ่ เด็กหญิงวัย สิบห้า แสดงการปฏิเสธอำนาจศาลด้วยการนั่งหันหลังให้ผู้พิพากษาขณะไต่สวน เธอถูกจับเมื่อวาน พร้อมมือพ่นสีกำแพงวัดพระแก้ว และถูกดำเนินคดีม หนึ่งหนึ่งสอง หลังจากนั้นถูกศาลสั่งให้นำตัวไปสถานพินิจบ้านปราณีจังหวัดนครปฐมทันที หนึ่งหนึ่งสอง เป็นกฎหมายหรือเปล่า ถ้าเป็นต้องแก้ไขให้เหมาะสมกับยุคสมัยได้ ไปจนถึงต้องยกเลิกได้ ถ้าวันหนึ่งข้างหน้า สังคมมีฉันทามติร่วมกัน หยุดลิดรอนเสรีภาพในการรณรงค์และการแสดงความคิดเห็นตามระบอบประชาธิปไตย แฮชแท็ก ยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง ไม่พบว่าชื่อพระบรมมหาราชวังมีสถานะเป็นโบราณสถาน จุดยืนส่วนตัวและจุดยืนพรรคก้าวไกลเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่ง จุดยืนของพรรคก้าวไกลคือแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง โดยมีรายละเอียดที่เมื่อแก้ไขแล้วจะมีผลใกล้เคียงกับยกเลิก สอง จุดยืนส่วนตัวคือยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง คุณพิธาและพรรคก้าวไกลไม่เคยคิดหรือพูดเรื่องจะตัดบำเหน็จบำนาญข้าราชการตามที่แชร์กันในกลุ่มไลน์กลุ่มนั้น เป็นความเข้าใจผิดที่เราได้ปฏิเสธและอธิบายไปหลายครั้งแล้ว ก็อย่างที่บอกครับ เจตนาที่แท้จริงของพรรคก้าวไกล ตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่แล้วต้องการยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง แต่เพราะต้องการหาเสียงเลือกตั้งจึงปรับเปลี่ยนมาเป็นแก้ไขแทน เมื่อเดือนมกราคมนี้เอง ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจออกแถลงการยืนข้างตะวันและแบม ในแถลงการระบุชัดเจนว่าพรรคการเมืองทุกๆพรรคต้องเสนอนโยบายเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมทางการเมือง โดยยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง และม หนึ่งหนึ่งหก แต่พรรคก้าวไกลคงเห็นว่าขืนชูนโยบายยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง แรงกระเพื่อมทางการเมืองจะมหาศาลจนรับมือไม่ไหว และส่งผลต่อคะแนนนิยมของพรรค ทีนี้คงจะเห็นนะครับว่าเจตนาที่แท้จริงของพรรคก้าวไกลคืออะไร มาถึงประเด็นกำแพงวัดพระแก้วไม่ใช่โบราณสถาน ก็ทำนองว่าจะพ่นสีใครจะทำไม ไปพ่นบ้านคนอื่นก็มีความผิดครับ ที่สาธารณะก็ผิด โบราณสถานยิ่งแล้วใหญ่ มือบอนแบบไม่ผิดคือพ่นในบ้านตัวเอง ในโพสต์ของอมรัตน์มีคนไปเขียนชี้แจงข้อกฎหมาย บอกเลยระวังคุกหัวโต เจี๊ยบไม่รู้จริงอย่ามั่ว ในข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามารถบังคับใช้กฎหมายได้เลยครับ โบราณสถานมีทั้งโบราณสถานโดยเงื่อนไขและโบราณสถานโดยกฎหมาย ระบุในมาตรา สี่ และ เจ็ด ตามพรบโบราณสถาน สองพันห้าร้อยสี่ แก้ไขฉบับที่ สอง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยเงื่อนไขคือ ครบอายุหรือลักษณะการก่อสร้าง และมีการสำรวจไว้ โดยกฎหมายคือ อธิบดีประกาศขึ้นทะเบียน วัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังอยู่ในกลุ่มแรก ความหมายของคำว่าโบราณสถาน คือสิ่งที่เคลื่อนที่ไม่ได้ มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป และเป็นประโยชน์ในทางศิลปะประวัติศาสตร์ หรือโบราณคดี เช่น วัด เจดีย์ กำแพง วิหาร กำแพงเมือง ดังนั้นในการบังคับใช้กฎหมาย พรบโบราณสถาน หรือพระราชบัญญัติโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่ แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ระบุบทกำหนดลงโทษเกี่ยวกับโบราณสถานในหมวดที่ห้า หมวด ห้า มาตรา สามสิบสอง กำหนดโทษผู้ที่บุกรุกโบราณสถาน หรือทำให้โบราณสถานเสียหาย ทำลาย ทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้โบราณสถานไร้ประโยชน์ มีโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน เจ็ดแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่หากกระทำต่อโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้ว ผู้กระทำมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนั้นยังมีความผิดตามกฎหมายอาญา และพรบรักษาความสะอาด ที่มีการกำหนดโทษจากการกระทำในลักษณะดังกล่าว หลังจากนี้ใครอยากจะพ่นสีใส่กำแพงวัดพระแก้วคิดให้ดี หรือไม่ก็ลองไปพ่นสีหน้าที่ทำการพรรคก้าวไกล ข้อความยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง ตัวโตๆดูว่าจะถูกลบหรือเปล่า แต่เชื่อเถอะครับ ลบแค่ข้ามคืน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ